วันนี้ Coaching Prang EP 3 นะครับ
เริ่มแล้วเหรอ
ตีทีหนึ่งแล้วก็หายไป3 เดือน
ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้งที่กลับมา
เดี๋ยวมารื้อฟื้นกันก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าจะปรับอะไร จำได้ละ คราวที่แล้วที่เธอตีดีอ่ะคือลูกที่เธอกระทบบอลหน้าตัวตรงนี้ คือยิ่งตีเร็วคือเธอจะยิ่งตีดี
อันนี้ช้าเหรอ ช้านิดนึง
คือปกติเธอมันจะช้านิดนึงแต่ลูกที่เธอเหมือนกับตั้งใจว่าจะตีให้มันหน้าตัวมันจะดี
โอเค
เด้ หน้าตัว นี่ ยังอยู่ยังอยู่
เห็นไหมบอกแล้ว ฟื้นเร็ว
แล้วก็เวลาเงื้อไม่ต้องใหญ่แล้วนะ
เออเงยยังไงให้มันเล็กอะ
เอา พยายามให้ศอกมันเป็นจุดหมุนน่ะ เนี่ยศอกเป็นจุดหมุนแล้วอย่างเงี้ย
แค่นี้พอ
เนี่ย
ใช่ไหมเราไม่อยากเงยใหญ่อะ
เอาศอกออกห่างจากตัวเลย เนี่ยเราให้ศอกเป็นจุดหมุนอย่างนี้
แค่นี้พอ
อย่างเงี้ยแล้วแขนเธอไปอย่างเงี้ย นะ เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไปทางแขนเอาใหม่เอาใหม่นะ
ของเธอมันไปทั้งแขนแล้วมันจะช้า
เดี๋ยวนะ
แล้วให้ศอกอย่าหนีบอย่างนี้นะศอกให้มันอยู่อย่างนี้ เอาใหม่อย่างนี้ ปึ๊บ ศอกยกขึ้นมาให้อยู่ห่างจากตัวหน่อยแล้วใช้ตรงนี้เป็นจุดหมุนแค่นี้ ให้แขนมันไปข้างหลังเนี้ยปึ๊บแค่นี้ ลอง
อืม
เมื่อกี้คิดว่าปัญหาเธอมี2อย่าง อย่างแรกคือตีช้าไปนิดหนึ่ง เพราะงั้นกระทบบอลเริ่มให้เร็วกระทบบอลให้หน้าตัว โอเค อย่างที่สองคือปกติเธอตีเธอเล็งไปตรงไหน มีเล็งอะไรปะห
เล็งลูกไง
รือไปตามยถากรรม
บ้า ก็เล็งลูกไงตรงนี้ไงข้างหน้าตัวตรงนี้
ไม่แบบ ใช่แต่เวลาเธอตีไปทางนู้นน่ะ
อ๋อเล็งให้อยู่ตรงกลาง
เวลาตีไปฝั่งนู้นน่ะเล็งให้อยู่ตรงกลางแล้วความสูงอ่ะได้คิดปะ
ก็ไม่ให้สูงมากแต่ว่า ให้มันกลางๆอ่ะ แบบไม่โดดแต่ว่าให้มันเรียบๆไปกับ เน็ตอ่ะ
โอเค แต่คราวนี้จะ เรารู้สึกว่าแบ็คแฮนด์คือโฟร์แฮนด์เธอตีโอเคละแบ็คแฮนด์เธอตีเลียดไป ซึ่ง
ติดเน็ต
มันอาจจะเป็นที่สองอย่าง อย่างแรกคือเวลาตีหน้าไม้มันอาจจะปิดคว่ำมากไป แล้วเวลาตีมันไม่เต็มบอล
ข้างไหนที่แขนต้องตึงนะหรือว่าไม่มี
ข้างขวา
ข้างนี้อ๋อแล้วเราก็ใช้มือซ้าย
คือเวลาตีเธอ คือตอนนี้วงเธอมันสั้น วงแบ็คแฮนด์เธอมันสั้นคือตีเธอตีแล้วเธอยกเลย
อันไหนแขนตึง
แขนขวา ความจริงมันต้องดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมันขึ้นไปเองแต่ของเธอเหมือนเธอยกเร็วไป
อ๋อโอเคจำได้แล้วจำได้แล้ว
มันเลยเหมือนกับเช็ด
เชดโด
มันเลย <laughs> มันเลยตีแล้วมันไม่เต็มบอลเพราะมันเช็ด
โอเคเออจำได้ละ
ส่วนโฟร์แฮนด์โอเคแล้วเหลือตีให้มัน
หน้าตัว
กระทบบอลหน้าตัวแล้วมันจะแรงขึ้นเอง
ได้ค่ะคุณครู
เดี๋ยวจะโยนให้แล้วเธอเราจะยืนตรงนี้เธอต้องตีให้ข้ามหัวเรา
โอเค
ข้ามโดน
ซึ่งโดยปกติมันต้องโด่งอย่างนั้นเหรอ มันควรจะโด่งก่อนแล้วค่อยไปปรับดีกว่าติดเน็ตถูกไหม
ใช่ดีกว่าติดเน็ต
โอเค
ใช่เพราะโด่งเธอทำให้มันย้อยลงได้
อืม
ถ้าติดเน็ตก็คือจบ
อืม
เธอตีให้ข้ามหัวเรา โอเค
ระวังหน้าไว้ดีๆนะ
สูงสูง อย่างนี้
รอจังหวะนี้มานานแล้ว
วิ ธีตีให้ลูกโด่งคือก่อนตีฮะเธอเงื้ออย่างงี้ ก่อนตีเธอเอาไม้ลงไปข้างล่างก่อน ของ ข้างล่างเราค่อยตีงัดขึ้น ถ้าสมมติเธออยู่อย่างนี้แล้วเธอตีไปมันจะเลียด
โอเค
ปึ๊บลง ลงก่อน โอ้ยดีขึ้นเยอะ ลงก่อน
ขอโทษอะพอดีเป็น professional มาก
drop ดิ ลงหน่อยลงหน่อย
ว้าวสนุกจังอันเนี้ย
คราวนี้แบ็คแฮนด์นะ แบ็คแฮนด์เหมือนกันก่อนตี เอาหัวไม้ drop ลงไปก่อน เพื่อเวลาตีมันจะได้วิถีมันจะได้ขึ้น เอานะ ไป drop
สนุกอ่ะอันเนี้ย
drop โอ้ย เด้ของงี้ พอได้ drop ลงไป คราวนี้เวลาตีเธอลองดันไปข้างหน้าเยอะๆก่อนที่เอาแขนขึ้น ดันไปให้สุด ลอง ดันไปให้สุด อย่างนี้นะ
พอตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ของเธอมันขึ้นเร็วมากอ่ะ ลอง ปึ๊บ ดัน ดีอย่างนี้ดันไปให้สุดแขน เออสองเรื่องนะ
ฮะ
หนึ่งดันไปเยอะๆสองเล็งให้สูงหน่อย
โอเคค่ะ ค่ะ
เออ โอ้โห ดิ เล็งสูงหน่อย ดิ
โอ้
ดัน
โอเค
ดิ ดัน ดิ เราว่าเธอเริ่มเงื้อไม้ช้าไปนิดหนึ่ง บางลูกมันเหมือนกับ
เออไม่ทันอ่ะ
มันยังเงื้อไปไม่สุดแล้วมันต้องตีแล้วอะไรเงี้ย
เหงื่อไหมเร็ว
เริ่มให้เร็วขึ้นนิดหนึ่ง ต้องให้ไม้มันไปอยู่ position นี้อะ position เนี่ย ของเธอบางลูกมันไปแค่นี้แล้วมันต้องออกแล้ว เยี่ยม สวยโอ้โหลึกเลย สวย เออลึกขึ้นเยอะ โอ้ แบ็คแฮนด์ดันหน่อยดันหน่อย เออ ดันไปข้างหน้า เยี่ยม เออ ดี ดี <laughs> ว่าไงนะ
บอกว่ารอบนี้เดี๋ยวมี FC มาชัวร์
คนจะมาชมเยอะ
มาด่า
แต่วันนี้หลังจากแก้แล้วรู้สึกตีบอลลึกขึ้นเยอะ
อืม
แบบบอลมาถึงท้ายคอร์ตเยอะขึ้น เราตีกลับไปยากขึ้นแล้วมียิงเราหัวทิ่มเลยหนึ่งลูก
เออเห็นปะ
ไม่ธรรมดา
ช่วงที่รอคอย
แต่เข้าใจ feel แล้วยัง
เออเข้าใจ feel แล้วที่ไม่ต้องออกแรงมากแต่ว่าลูกมันไป ตีหน้าตัว
แต่แบ็คแฮนด์ยังไม่ขนาดนั้นนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย